ศัพท์สอนรวยสนับสนุนโดย บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน
ดีไซเนอร์ก็พร้อม โรงงานก็พร้อม เรื่องเงินทุนเนี่ยไม่ต้องพูดถึง พร้อมยิ่งกว่าพร้อม บอมจะผลิตกระเป๋าติดแบรนด์เป็นของตัวเอง แล้วไปส่งขายต่างประเทศ งานนี้มีแต่รวยกับรวยครับพี่จอย
เดินหน้าต่อไปค่ะ เพื่อความสำเร็จของตัวเราเองค่ะ การผลิตในรูปแบบนี้เราเรียกว่า OBM เป็นการผลิตที่มีการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Original Brand Manufacturer นั่นเองค่ะ OBM หมายถึงการผลิตที่มีการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง มีดีไซเนอร์ในการออกแบบ มีฝ่ายบริหารทางการตลาด มีโรงงานที่สามารถผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ของเราเองได้ตามศักยภาพนะคะ ในยุคที่เรากำลังนับถอยหลังเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนี้นะคะ เรามีความคาดหวังกันสูงมากค่ะ อยากจะเห็นนักธุรกิจไทยรุ่นใหม่ ๆ ค่ะ มีการสร้างแบรนด์หรือว่า OBM เป็นของตัวเองนะคะ นั่นหมายถึงว่าจะประสบความสำเร็จโด่งดัง แล้วก็รวยรวยรวยรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ขอขอบคุณบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอย AVASADA สวัสดีค่ะ